อ่าสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้ลูกค้านะครับนำเครื่องยันม่านะครับตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะครับมาจากโซนกำแพงเพชรนะครับ เขาบอกว่า ติดตามคลิปมานานแล้วนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ก็ตัวนี้เขาบอกว่าลูกปืนมันดังนะครับแล้วก็กินน้ำมันเครื่อง แต่กำลังยังดีนะครับ ก็จะมาอัพไปร้อยห้าสิบเปลี่ยนลูกปืนใหม่ทั้งตัว อะไรไม่ดีเปลี่ยน แล้วก็ ฮะ ก๊อกใหม่นะ น่าจะแท้ หรือเปล่าไม่รู้เอาลองติดฟังเสียงดิ ลูกปั๊มเขาเปลี่ยนอะไรแล้ว ค่อย อ่ะโอเค อ่ะหมุนเลย ยังไม่เท่าไหร่นะ ดูดูควันไหลนะครับ เดินเบาได้เปล่า กดกดลง กดลงเลยเวลานั่นไว้มันจะนิ่งๆเป็นไหมเนี่ย เวลาเร่งปุ๊บเนี่ยให้กดลงนี่มันจะนิ่ง มันจะพับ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 เนี่ยเมื่อกี้ นะก็เดี๋ยวขออนุญาตลื้อเลยนะครับ อะไรไม่ดีเปลี่ยนอ่าตามนั้น อ่านะครับแหม่นี่ เบอร์เจ้าของรถนะครับ สายชนรถเกี่ยวนะครับเบอร์พี่เขาจะเป็นเบอร์ล่างนะครับเบอร์บนเบอร์เมียนะครับนั่น ก็ ใครสนใจรถเกี่ยวนะครับก็นะครับ โทรหาได้เลยนะครับติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เกี่ยวยันเช้านะช่าง บริการดีนะครับอ่า พี่สายชนอ่าโอเคนะครับผมเบอร์โทรตามนี้นะครับโซนกำแพงเพชรนะครับผม
โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
อ่าพอดีอ่าช่างโน้ตฝากมานะครับบางทีที่บ้านเขามีวงดนตรีนะครับ รับเหมาก่อสร้างนะครับอ่าไม่รับเหมาก่อสร้างเหรอ วงดนตรีนะครับนัวเนียแบนนะครับใครอยาก สร้างความรำคาญนะครับ นี่นะครับต้องหานัวเนียเท่านั้นโซนกำแพงเพชรนะครับเนี่ย ป่ารับงานดีดบ้านอย่างเงี้ยเนี่ย อ้าวไม่ใช่นี่ว่าเดี๋ยวดงดนตรีแสดงสดนะครับนี่คอนเสิร์ตนั่น มันยังมีคนหาอีกเหรอเนี่ย โต๊ะจงโต๊ะจีนมีหมดนะครับนี่นัวเนียแบนนะครับบ้านหนองลวก <laughs> อำเภอไทรงามเหรอวะ อ่า เอออำเภอไทรงามนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตลือแป๊บหนึ่งนะครับผม
ค่าบริการ
อ่าสวัสดีนะครับผม ไอ้เกมเดี๋ยวติดก่อนเด้อกูขอฟังเสียงก่อนเจ้าพลังซะด้วย ก็อันนี้ลูกค้านะครับนำเครื่องมามาจากจังหวัดเลยนะครับมาเมื่อวาน มาถึงถ้า สี่โมงสามโมงเย็นแล้วมั้งวะ <laughs> สี่โมงกว่าแล้ว เลยผมบอกว่าให้ไปหาโรงแรมนอนก่อนเพราะว่าดูแล้วไม่ทันแน่นะครับเพราะว่าจะมาอัพเป็นร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนฝาข้างใหม่นะครับผมแนะนำเลยนะครับให้เปลี่ยนเป็นฝาเจ้าโลกนะครับแต่ก็เป็นหมุนหมุนหมุนกลางเหมือนเดิมนะครับ อ่าก็เดี๋ยวจะลองติดฟังเสียงดูก่อนนะครับจะฟังเสียงเฟืองดูนะครับว่ามันดังแรงไหมนะครับ อ่ะช่าง หาว่าหมุนได้ยัง โอ้ยโอ้ น้ำพุ่ง อะไรจะขนาดนั้น กระจุกไว้ทำไมเนี่ยโอ้โหกระน้ำออก โอ้ย น้ำอะไรขนาดนั้นวะนะเดี๋ยวปั่นไปก่อนปั่นไปก่อน ฝนมันตกไง น้ำมันเครื่องคือดีไหม
โอ้โห จะดูรู้ไหม
เฮ้ยเบาใช่ของมันเลย เราดึงออกก่อนดิ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเบาเขาแตก
ไอ้ตองเอาอันเล็กมาดิ
อ่ะเล็กมาเล็กมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแท่นเนี่ย
เอา เล็งไว้เล็งไว้ เอา เป็นไรรถ โอ้ย ดูดู อ่ะ พอ นะครับวาล์วรั่วไปแล้วนะครับแล้วก็ ปั๊มน้ำมันเครื่องก็ขึ้นดีนะครับ แต่เปลี่ยนดีกว่านะครับเพราะว่า ถ้าเกิดข้อเหวี่ยงมันหลวมเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะขาดได้เลยนะครับไอ้ระบบปั๊มแบบนี้นะครับข้อเหวี่ยงมันจะขาด ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นของเจ้าโลกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นฝามือสองนะครับอ่าฝามือสองมีเยอะนะครับฝาเจ้าโลกนะครับ ก็ได้อ่าคือถอดมาจากเครื่องที่ทำขายลูกค้านะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ อ่ะโอเคก็เสียงเฟืองก็ยังพอได้นะครับก็เดี๋ยวดูลูกปูลูกปืนนะครับเปลี่ยนก็อาจจะเงียบกว่านี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับก็สำหรับข้อเหวี่ยงนะครับก็อันนี้ รอยเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับข้อเหวี่ยงนี่ไม่ใช่ของแท้นะครับนี่นะครับเป็นข้อเหวี่ยงอ่าเทียมนะครับ แล้วก็ มีเพื่อนหลายคนที่ถามเข้ามานะว่าตัดประมาณไหนนะครับสังเกตดูตรงนี้นะครับนี่ ดูรอยนะครับ รอยที่มันสีอยู่เนี่ยนะครับตัดแค่รอยนี่เลยนะครับนี่ อ่าก็ประมาณสิบเก้ามิลวัดจากปลายขึ้นมาเนี่ยนะครับปลายขึ้นมาถึงขีดเนี่ยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็ <coughs> จะเริ่มประกอบแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับภายในนะครับ ก็อันนี้ใส่ลูกปืนเรียบร้อย นี่นะครับเป็นลูกปืนพิเศษแต่ไม่บอกนะครับรุ่นไหนนะครับ <laughs> โนต บอกให้งงนะครับ ก็อันนี้ <coughs> เขาเหวี่ยงอย่างที่บอกนะเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นลูกปืนใหม่ทั้งหมดนะครับ ของเดิมมันก็คอนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เฟืองโอเคเนาะเฟืองยังดีอยู่ ก่อยนี่ฝาข้าง นี่นะครับเป็นฝามือสองนะครับ สภาพดีนะครับ
ละผมล้างเหมือนมือหนึ่งเลย
ฮะ ใส่ซินใหญ่โนต
ยัง ไม่รู้อ่ะพี่ต่อใส่ใต้จะตอกแล้ว
น่าจะลอยใส่ใหม่นะซินเนี่ย
พี่ต่อตอกแล้วปะ
ก็น้ำมันหล่อลื่นก็พยายามใส่ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าบางทีเคยใส่แบบแห้งๆแบบนี้แล้วนะครับมันดังนะครับ เลยต้องรื้อออกมาทำใหม่นะครับอ่า ก็เดี๋ยวมันก็จะมีน้ำมันเยิ้มๆหน่อยนะครับอีตอนเวลาใส่เข้าไปนะครับเพราะว่า ผมจะหล่อลื่นแกนนะครับแกนเข้าไปด้วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ อันนี้รูรูนี่ยังแน่นฟิตดีป่ะ เอาเปลือกปั๊มใหม่มาลองก่อนนะ ดูที่มันสภาพดี อ่ะโอเคนะครับผมลูกปืนก็เปลี่ยนเป็นเม็ดเยอะนะครับนี่นะครับ อ่าเป็นอ่า เอส อาร์ นะครับมีแหวนล็อก อ่าใช้เบอร์เดียวกับคูโบต้านะครับตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ อันนี้ ผ่าปากแคมเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ อ่าแล้วก็ชุดลูกสูบ แท้นะครับแท้ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ก้านแท้นะครับของเขาเองนะครับตัวนี้ก้านไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่ได้เปลี่ยนเลย
มันทำไมมันใหม่จังวะ หรือเพิ่งเปลี่ยนมา แสดงว่าเพิ่งซ่อมมามั้งวะเนี่ยลงเครื่องเลย อ๋อซื้อมือสองมา อ่ะโอเค อันนี้ฝาสูบเป็นฝาสูบแท้นะครับนี่อันนี้ใส่ชุดสปริงแต่งเรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้เรือนปั๊มอันนี้ เปลี่ยนแล้วนะ เป็นลูกปั๊มแท้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มประกอบแป๊บนึงนะครับผมอย่าลืมจะระบีท้าขอบๆนะ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ประกอบไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ ตอนแรกก็ใส่ชาร์ปเบอร์อะไรมา อ่าใส่ชาร์ปเบอร์ห้าศูนย์นะแล้ววัดได้เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า นั่น สองอัน แล้วมันไม่หลวมเยอะเหรอ
เยอะเลย
แหมได้ความเลยนะครับ แล้วคันนี้คอนไหมเออตรงนี้ เนี่ยนะครับบางที เราต้องเช็คทุกรอบนะครับอย่างชาร์ปที่เขาติดเครื่องมานะครับกับชาร์ปที่เราจะใส่เขาไปใหม่ นะครับบางที เราไปใส่ตามของเดิมเขานะครับ เราก็ไม่รู้ว่าของเดิมเขาเขาใส่มาถูกเบอร์หรือเปล่า เราก็ต้องเขย่านะครับเนี่ยหมุนข้อให้ตั้งขึ้นบนแบบนี้นะครับแล้วก็ลองเขย่าเนี่ยนะครับเนี่ยเขย่าอย่างเงี้ยดูนะครับว่ามันคอนเยอะไหม นะครับ ถ้าคอนเยอะก็เราให้สังเกตได้เลยว่าอาจจะชาร์ปผิดเบอร์อะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่เมื่อกี้มันเยอะเลยใช่ไหม อย่าลืมเปลี่ยนไส้กรองเขาด้วยนั่นแหละสายน้ำมันเปลี่ยนให้หมดเลย สายน้ำมันเนี่ยเปลี่ยนทุกอย่าง
เปลี่ยนก๊อกเลยเปล่า อันนี้เอายังไงวะเนี่ย เขาน่าจะอุดมาแล้วเนี่ย เขายิงตรงรอด
เดี๋ยวเราอุดไปก่อนเลย <laughs> ไม่แน่ไม่นอนแล้วพอลุงเขาเพิ่งซื้อมาเครื่องไอ้เรื่องเรื่องอะนะ เออเราเขาก็ไม่รู้เป็นยังไงไง เดี๋ยวลองดูก่อน
น้ำมันมันมีหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้สิ ครึ่งถัง แต่อุดอุดอุดกันไว้เลยเอาสายแล้วแย่เข้าไปเปลี่ยนสายใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันต้อง ใส่สายในหลอดด้วย อ่ะโอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ลูกสูบลูกสูบขึ้นหมดครบเสมอดีใช่ไหมโนต อ่ะโอเค เดี๋ยวนี้กำลังสลับฝาให้อยู่นะครับ ก็จะเริ่มตอกหมุดนั่นเลยนะ บำมันเครื่องอ่ะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับนั่น แม่ท่อสวยเนี่ย จะใส่ให้ลูกค้าไปกี่มองรู้แล้วโอ้โหไม่ได้เรื่องแน่ <laughs> เครื่องใหม่ อ่ะเป็นไงช่าง ภายในนะครับชุดไล่ข้างนะครับนี่ ตุ้มดามไล่เบานะครับแล้วก็เบี้ยวดามนะครับนี่
อารมณ์เปล่าไหม
อ่ะแล้วก็ไอ้นี้
อารมณ์เปล่าไหม
อะไรอะฟืด
อืมเดี๋ยวลองดึงขึ้นหน่อย
เฮ้ย ล้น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 
ไอเอาอะไรมาลองดิ
อุ้ย
เฮ้ย
บีบมาเลย
เกมเกม โอเคไปแล้ว
นี่เคาะเคาะเหล็กลงไป ยกยกยกหน่อยจับเฟืองยกแล้วเคาะเหล็กลงไป
จะใส่กิ๊บเสร็จแล้วค่อยเคาะ
อ๋ออ่ะโอเค ชุดฝาข้างก็ประมาณนี้นะครับอ่า
ผม ผม
อะไร
ก็เดี๋ยว
เอาครีม
ขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับ ออกฝาใหม่ใช่ไหม อ่ะโอเค อันนี้ฝาเขาเบาใหม่ของเดิมไปอะไรอะ อะไรอ่ะ
อันไหนวะอันนี้อันนี้ของเขา
โอ้โหมีรอยปะผุด้วย นี่นะครับ สงสัยโดนอะไรกระแทกมาได้เลย
เปล่าผูกเขาทำ
อ้าวโอเค
ไม่หัวลมไปไหนวะ
อันนี้เติมน้ำหมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับ ใกล้ความจริงแล้ว ไอ้หม้อกรองเขาลองดูเนอะล้างดูเนอะ อะไรมันครบอ่ะ มันมีน้ำฝนมันตกแล้วพี่ที่ว่าน้ำมันอยู่ในหม้อกรองเนี่ย อ๋อตอนพี่ขับรถมาผมมันตกเหรอ อ๋อรู้ว่าหมุนติดแล้วน้ำพุ่งออกท่อเลย <laughs> พี่อยู่โซนไหนของจังหวัดเลยนะพี่เนี่ย ฮะ ภูกระดึงอ่าโอเคเอาสเต็ปย่ำนาเนาะอ่า ทำนาเยอะไหมพี่
ทำพอได้กินนะ
ร้อยกว่าไร่ <laughs> เอาโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ให้พี่เขาไปลองทดลองดูโอ้โหดูจากวินนะครับเนี่ยสามครึ่ง ต่อไปต้องใส่ห้าแล้วเนี่ยแรงแล้วอ่ะ
แรงเกินนะ
<laughs> ใส่โค้งรุ่นไหนพี่ใช้อยู่ บิ๊กจิ๋วโอ้บิ๊กจิ๋วเบาบิ๊กจิ๋วแปดแปดใช่ไหม อ่าตัวที่ขาวนะ มาตัวไอ้ไอ้ไอ้รุ่นสีตัวตัวที่ขาวอ่ะ ที่ใช้อยู่อ่ะหรือเป็นสีเทาๆออกเขียวๆอ๋ออ้าว โอเคบิ๊กจิ๋วผมเคยใช้อยู่ เบาเครื่องอยู่ พี่ก็ไปใส่ประมาณสักหน้าสี่ก็ได้โมเลยอ่ะนี่มันเล็กไป หรือของเดิมไปไม่ไหว
แห้งแล้ว
ใช่ไดนาซีเลย ใช่อันนี้มันก็ช้าไป อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว รอฟังเสียงอีกแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวจะลองติดให้ดูไอ้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเร่งนะ ติดเลยไอ้ลองควงดูที่น้ำมันเครื่องขึ้นดีขึ้นดีไหม
รอบเดียวขึ้นเลย
นี่ปั๊มน้ำมันโอ้โห เฮ้ย มันจะแรงเกินไปขั้นนู้นหรอวะ เบานี่ทะลุหายเลย <laughs> เอาโอเค เอาพอ อ่ะลองกำลังให้ดูหน่อย หน่อย อ่ะพอก่อน เอาใหม่เนี่ย
โหดเกิน
สู้ดีไหม เออเอาท่าดีนะ
นิ่งๆลอยๆนะ
เออมีตุ่มระบายแรงดันด้วย
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำปล่อยน้ำ
อ่ะก็โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวดูรอบเดินเบาอ่ะพอแล้วค่ะ เบายังหมุนอ่ะ ผิดกับเมื่อกี้ไหม เมื่อกี้มันผ่อนหนักผ่อนเบาใช่ไหม เดี๋ยวเบอร์สิบมาขันด้วยไหน หลวมเลย อ่ะนะครับก็ถือว่าเบาได้นะครับ อ่ะดับก่อนอ่ะ ขันให้มันตึงหน่อย เนี่ยมันจะให้มันโยกงี้ เดี๋ยว อ่ะ
กำลังโคตรเอาเรื่อง
เนี่ยอย่างนี้ ขายนิดนึง อ่ะพอ ให้มันลื่นๆหน่อย อ่ะเอารถออก <coughs> เบาแล้วใช่ไหมลุงก็น่าจะหมุนไหวอยู่เนาะ อ่ะโอเคนะครับก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้เครื่องหรืออยากจะได้ ทำสเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด
เอามาแล้ว
สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็เลขน่าจะขึ้นแล้วตั้งแต่คำมาตั้งแต่เช้าเลยไม่ไปไหนเลยแต่เกม อ่ะ ก็เดี๋ยวดูลูกปืนหน่อยนะครับ โอ้ยปวดแขน โอ้ อ่ะพี่ดูเอานะครับนี่ แล้วก็แหม่จะล้างออกเนี่ยจะระบีเลยเนี่ย โอ้โห แสดงว่าดูนะครับ น่าจะกินน้ำมันเครื่องแล้วก็เติมอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ถ้า ถ้าถ่ายออกก็จะก็จะไม่ไม่ไม่ไหวก็คือกินมันกินน้ำมันเครื่องนะครับ เครื่องนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไอ้เกมมึงล้างให้หมดเออไอ้น้อง เอาให้เอี่ยมนะมึงให้เอี่ยมเครื่องนู้นนะ
นี่มันเครื่องหมาย
เออ อ่ะอันนี้ก็เป็นเครื่องลูกค้านะครับก็เดี๋ยว กำลังเร่งประกอบให้อยู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้เริ่มประกอบแล้วนะครับดูลูกปืนนี่ของใหม่ป่ะน่ะ อ่ะนี่นะครับลูกปืนใหม่หมดนะครับ อ่ะนี่นะครับ ใหม่ทุกตับนะครับ อ่า ก็ ตอนนี้จะเริ่มประกอบแล้วอันนี้ก็มีชุดลายขางยัง
ใช่แล้ว
ใส่หมดแล้ววาล์วเช็คบดเรียบร้อย อ่าแล้วก็มีอะไรอีก อ่าอันนี้เบี้ยวแต่งนะครับใส่เรียบร้อยนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้สปริงกาวนาใส่แล้วสองตัว ใช่ไหม
ฝากฝากถึงเจ้าของด้วย
ทำไมอ่ะ
ได้แค่นี้
ออกแค่นี้เหรอ
โอ้โหโซดาไฟก็ไม่อยู่
เออ ก็พยายามถ่ายหน่อยนะครับน้ำมันนะครับเพราะว่าโอ้โหมันเหนียวมากเลยนะครับเนี่ย แล้วกล่องดำมันไปไปตันหมดแล้วข้างในนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ดู
อ่ะเดี๋ยวจะต่อจะต่อเช็คนะครั้งนี้นะ อ่ะโอเคนะครับลูกสูบใส่ยังอ่ะ
ไปแล้ว
อ่ะนี่นะครับลูกสูบใส่เรียบร้อยเป็นร้อยห้าสิบนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ตอนนี้พร้อมที่จะปิดฝาข้างเรียบร้อยนะครับอันนี้ตุ้มดามนะครับ เบี้ยวเบี้ยวล็อกหมดยัง
หมดแล้ว
อ่ะโอเคนี่ตั้งวาล์วแล้วใช่ไหม อ่ะหูลิงใส่เรียบร้อยนะครับน็อตขันเรียบร้อย อ่ะโอเค นี่ขออนุญาตปิดฝาข้างแป๊บนึงนะครับผม
นะครับ ยันมาร้อย อัพละ
พูดดังๆดิ
ดังเลย เอาใหม่ใหม่
ดังๆพูดดัง
ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อัพร้อยห้าสิบ เดี๋ยวลองติดให้ดูนะครับ
ๆอ่ะ
ช่างโน้ตใครประกอบ
อืมเอ้ย
เกณฑ์น้ำมันเครื่องแล้วครับ ขึ้นดี ทำอะไรอ่ะ อ๋อลองกำลังเหรออ้าวอาเต้
มันอยู่เนี่ย อ๋อ ยาย เหยียบเครื่องหน่อย
ลืมหน้าที่ ลืมหน้าที่
เดี๋ยวมันมันวัน
กำลังเป็นไงครับช่างโน้ต กดอีก เออ เออเป็นไงโอเคไหม โอเคไหมครับช่างตอง
ดูดี
สู้ดี สู้เมีย
อันเนี้ยตัดออกอันนี้ตัดออก
เบาได้ไหมน่ะ ไฟติดเปล่า
เจ็ดเจ็ด
ช่างโน้ตครับขอดูปั๊มน้ำมันเครื่องหน่อยครับ
เอาเอาได้ได้ หมุนยังไงวะ โอ้โหขึ้นแล้วเนี่ย
นี่นะครับขึ้นล้อแล้วครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อศูนย์แปดเจ็ดสามหนึ่งสองเจ็ดเก้าแปดเก้าครับ
คลิปวิดีโอนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ
นี่ครับ อู่นี้นะครับ ไม่มีผิดหวัง